เป็นไงครับบอสท็อปฮะ
ตอนนี้ก็เป็นพระเอกคือกันแหละครับ <laughs> บทบาทหน้าที่ที่ได้รับอย่างชัดเจนเลยคือการดูแลใน
อุ้ย
part ของลำเรื่องต่อกร
เออ นี่เป็นการซ้อมเป็นการเตรียมตัวเพื่อที่จะออกไปสู่
น่า <laughs>
หมอลำคณะของตัวเองหรือเปล่าประเด็นคือท็อปรู้แล้วว่ามึงสิถามกูประโยคนี้
แม่นครับถามแน่นอนแล้วก็
สัมภาษณ์ดูตะลูแก้ววิธีก่อนงงว่า
วันนี้ก็คือสิ่ง
ตัวสิปล่อยเพลงนั่นเพลงนี่คือจกตาก็ตัวแท้
นาน อีหลีมีแต่คนถามครับ
งั้นก็แปลว่าปีนี้คือเท่าที่การเป็นคนกำกับการแสดงอย่างนี้ใช่ไหม
การแสดงปีนี้ผมเชื่อว่าเป็นปีที่ทุกๆฝ่ายตั้งใจมากๆ
แล้วในบทบาทของบอสท็อปนรากรล่ะภาพรวมของระเบียบปีนี้เป็นยังไงบ้างพอใจบ่
ครับผม
พี่น้องครับผมหนุ่มจิระกับจิระเล่นนะฮะไปต่างช่องหมอลำMaxขออนุญาตอัปเดตกับพระเอกท็อปนรากรเนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เกินว่าเป็นพระเอกที่ซื้อดอกแต่ว่าจริงแล้วเพลงไหนครับบอสท็อปฮะ
ตอนนี้ก็เป็นพระเอกคือกันแหละครับ
อุ้ย ล่าสุดเขาคุยกันตอนเปิดปีฤดูกาล
แม่นครับตอนนั้นกำลังสอบสิเปิดวงแล้วที่เขาคุยกัน
เอาไปที่นี่เพลงไหนเขาคำว่าระเบียบวาทศิลป์กับ
ครับ
ท็อปนรากรในฤดูกาลนี้
สำหรับผมนะครับสำหรับปีนี้สำหรับในตัวของ part ของตัวผมเอง
เอาตัวเองก่อนเอาจอของกัน
ตัวเองครับผมเองก็รู้สึก โอเคแล้วก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกพึงพอใจในการแสดงของปีนี้แล้วครับ
อืม
เพราะว่า กระแสตอบรับจากแฟนๆ ก็มีแต่ชื่นชมครับ
อืม อืม
ก็มีแต่ชื่นชมเพราะว่า จากปีที่แล้วก็มีคำตำหนิคำติ
อืม
คำที่แฟนๆให้คำแนะนำมาเยอะก็เอามาปรับเปลี่ยนแก้ไขในปีนี้
อืม อืม
ส่วนแฟนๆได้ดูการแสดงของระเบียบวาทะศิลป์หรือตัวของผมเอง
อืม
ในเปิดวงที่ผ่านมาก็ได้รับคำชื่นชมก็รู้สึกดีใจครับ
อันนั้นคือในบทบาทของพระเอกท็อปนรากรแล้วในบทบาทของบอสท็อปนรากรล่ะ ภาพรวมของระเบียบปีนี้เป็นยังไงบ้างพอใจบ่
ครับผม สำหรับผมในความรู้สึกของผมเองนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับแฟนๆที่บ้านคือรู้สึกพอใจแล้วก็
เออ
รู้สึกว่าระเบียบปีนี้ ดีกว่าปีที่แล้วพูดง่ายๆเลย
อืม
ครับสำหรับในตัวผมเองนะ
เออเออ
ไม่ว่าจะเป็นการแสดงของน้องๆแดนเซอร์
อืม
อาจารย์ดนตรีหรือว่าภาพรวมต่างๆผมมีความรู้สึกว่ามันดีขึ้นจากปีที่แล้วเพราะว่าปีที่แล้วเราก็
อืม อืม
อย่างที่ว่าครับได้รับคำตำหนิมาเยอะ
อืม
แล้วก็พยายามแก้ไขในจุดๆนั้นครับ
ตัวท็อปเองมีซอยในส่วนไหนบ้างหรือว่าบทบาทตรงไหนบ้างของระเบียบปีนี้
ได้รับมอบหมายอย่างชัดเจนเลยคือใน part ของลำเรื่องต่อกรครับ
เออ ไฟดับอ่ะเออ ไม่เราต้องเปิดมือถือแล้วแหละต้องเปิดไฟมือถือมายอง เออ อ่ะ
โอเคครับต่อครับ บทบาทหน้าที่ที่ได้รับอย่างชัดเจนเลยคือการดูแลใน part ของลำเรื่องต่อกร
เออ เออ
ครับผมในช่วงลำนี้คือพ่อให้ดูแลเต็มที่เลย
เออ อืม
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นโจทย์ยากว่ากับท็อปปีนี้
ถือว่าเป็นโจทย์ยากเพราะว่าผมไม่เคย ที่ต้องมานั่งควบคุมการซ้อมลำเรื่องอะไรขนาดนี้ครับผม
เออ
ส่วนมากก็จะมี ศิลปินที่มากประสบการณ์
เออเออเออ
มาดูแลแต่ปีนี้คือ
เออ
จะให้พูดว่าผมดูแลคนเดียวก็ไม่เชิงครับ
เออ
น้องๆศิลปินแต่ละคนก็ให้ความร่วมมือดีมากแล้วแต่ละคนก็จะมีจุดดีจุดเด่นของตัวเองก็มาคละกัน
อ่า อืม อืม
ในที่นี้หมายถึงว่ามาแลกเปลี่ยนกัน
เออ
คนนี้ลำเก่งซอยมูเบิง
เออ
ผู้นี้ เบิงภาพร่วม acting ซอยกันเบิง
อ่า
เรามีหน้าที่แบบว่า ตามน้องๆรวบรวมน้องๆให้มาซ้อม
เออ
ตรงตามเวลาแล้วก็ตามกำหนดการทุกอย่างเท่านั้นเอง
งั้นก็แปลว่าปีนี้คือเท่าที่กับเป็นคนกำกับการแสดงอย่างนี้ใช่ไหม
ก็เป็นคนที่ก็เชิงอย่างนั้นก็ได้ครับแต่ว่าในส่วนของการที่ต้องมานั่งจอว่านั่งสอนคนนั้นรำอย่างนี้คนนี้อย่างนี้คือผมยังไม่เก่งขนาดนั้น
เออ เออ
จะเป็นศิลปินรุ่นพี่รุ่นแม่แล้วก็เพื่อนๆน้องๆบางคนเป็นศิลปินรุ่นน้องด้วยยกตัวอย่างเช่นน้องกุ้งธินกรเนี่ยเป็นคนที่ผมเล็งเห็นว่าเป็นคนลำดีมากๆผมก็พยายามว่าศิลปินผู้ชายก็
อ่า เออ อ่า อืม
พยายามเข้าหาน้องกุ้งให้ช่วยกัน
เอาง่ายคือปีเขาขุดศักยภาพน้องๆพี่ๆเขาขึ้นมาให้มากขึ้นกว่าเก่าเออ
แมนครับผม แบบนั้นเลยครับ
เออ
ส่วนหมอลำผู้หญิงไม่ต้องพูดถึงมีแม่ยิ้มสุขฤดี
เออ
เป็นตัวหลักอยู่ตรงกลางคือน้องๆทุกคนก็
เออ
แล่นเข้าหาแม่ยิ้มเลยครับ
เออ
มีตรงไหนที่บ่ได้ก็คือแล่นเข้าหาแม่ยิ้มส่วนภาพรวมการแสดงคือก็มานั่งดูด้วยกัน
เออ เออ
ใครที่ยังไม่ได้ขึ้นฉากก็มาดูส่วนเลิกซ้อมมีคำแนะนำที่เสนอกันมาเลย
เออ อ่า
แล้วมาถามภาพรวมส่วนมากว่าเห็นด้วยไหมเราควรแก้ไขตรงนี้หรือเปล่าหรือตรงนี้เราดีขึ้นแล้วอุ้ยไอเอาตรงนี้มาใส่อีกมันสิดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมปรับเปลี่ยนไป
เออ อ่า เออ
ตามความเห็นส่วนมากแล้วกันครับ
ครับ อันนี้อย่าว่ากันเด้อ
ครับ
คุยมาขนาดนี้ดูการซ้อมล่ำเรื่องขนาดนี้นี่เป็นการซ้อมเป็นการเตรียมตัวเพื่อที่จะออกไปสู่
น่า <laughs>
หมอลำคณะของตัวเองหรือเปล่า
ก็ยังบอกคำเก่าครับว่า บ่ได้เฮ็ดครับผม
เออ
ขอยืนหยัดที่จะเดินสายการเป็นศิลปินแบบนี้
ประเด็นคือท็อปหลุดแล้วว่ามึงสิถามกูประโยคนี้
<laughs> แม่นครับถามแน่นอนแล้วก็
สัมภาษณ์ดูจะลูกแก้ววิธีก่อนงงมากเออ
วันนี้ก็คือสิก็ยังสิตอบคำเก่าอยู่ครับผม
เออ เออเออเออ
ถ้าเกิด มีโครงการ
อ่า
อาจจะไม่ใช่โครงการตรงนี้หรือมีโครงการข้างหน้าบ่ให้ถามดอกสิบ่ให้ฟังเลย
รู้เรื่องแล้วก็รอบความเด้อขออนุญาตอัปเดตเอาโอเคโอเคเดี๋ยวสิเป็นดราม่าเดี๋ยวขอไล่สักนิดนึงจังไหนตอนปีฤดูกาลที่ว่าสิปล่อยเพลงนั่นเพลงนี่คือจกตากับตัวแท้
ครับ ครับผม นาน อีหลีมีแต่คนถามครับเป็นแฟนคลับในกลุ่มในบ้านก็ถาม
เออ เออ
ที่จริงมีโครงการไว้จริงๆครับ
เออ
แต่ว่ายังไม่
ไม่ค่ายากแห้งกว่าช่วงนี้
บางเพลงก็อัดไปแล้วเด้แต่ว่ายังไม่ได้ถ่าย
เออ
MV แล้วบางเพลงก็ลงเสียงไปแล้วแต่ว่าอาจารย์มือ mix อาจารย์ทำดนตรียังไม่ได้เก็บรายละเอียด
เออ
มันก็เลยยังดำเนินการต่อไม่ได้
สรุปก็คือไม่ได้ฟังแท้ปีนี้
ฟังครับได้ฟังอยู่แล้วครับปีนี้
เหรอ
แมนครับ
หรือว่ารอบฤดูกาลหน้าเลยหรือว่าสิปล่อยแบบระหว่างกลางๆฤดูกาลนี่แหละ
ผมคิดว่าหลังปีใหม่นี่อาจจะมีผลงานปล่อยออกไปอยู่ครับ
หรือว่าให้สถานการณ์ที่พวกเราเข้าใจให้มันเหมาะสมไปก่อนดีกว่าเนาะ
ใช่ครับผมตามความเหมาะสมไปก่อนช่วงนี้
เออเออ ไม่มีอะก่อนที่แพนเลยว่าประมาณแนวใดแนวก่อนอีกเที่ยวนึงเดี๋ยวว่าย้ำอีกเที่ยวนึงเดี๋ยวว่า
เป็นเพล
เออ
งกอนเต้ยครับที่ทำไว้แล้วก็สิ่งที่อยากทำคืออยากเอาผลงานเพลง
อืม
ดีๆเพลงม่วนๆที่ศิลปินเก่าๆเพิ่นร้องไว้อะ
อ่า
มา cover มาเฮ็ดใหม่ใช่ครับ
เออเออ
มาทำมา arrange ดนตรีใหม่ให้มันมีความเข้ากับยุคมากขึ้น
เออ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเป็นเพลงที่ศิลปินดังๆเพิ่นร้องไว้แล้วนะ มันขายบ่ยากเข้าใจป่ะครับ
อ่า
คนร้องนำได้อยู่แล้ว
อ่า
คนว่าม่วนไว้อยู่แล้วใช่ครับถ้าเอามาเฮ็ดก็คือแบบว่ามาทำในรูปแบบของเรา
อ่า
ถ้าเกิดเราทำออกมาแล้วมันแบบ
เออ
มันทัชใจเขามันก็จะติดลมเอง
เออ
ถ้าเกิดมันเฮ็ดมาแล้ว มันไม่ได้ถึงขั้นบูมแต่ทุกคนก็จะฟังเพราะมันเป็นเพลงที่
อืม
ผมเชื่อว่าเป็นเพลงที่หลายๆคนชอบฟังอยู่แล้วนะครับเพราะศิลปินรุ่นเก่าเพื่อนทำให้ดีอยู่แล้วนะครับ
อืม เออ ครับ สัมภาษณ์ก่อนหน้านั้นแล้วก็มาสัมภาษณ์ปิดฤดูกาลสัมภาษณ์เปิดฤดูกาลและล่อสัมภาษณ์ตอนกลางฤดูกาลหรือปลายฤดูกาลว่าสิได้ฟังบ่เพลง
ครับผมอย่าลืมทวงด้วยครับเด้อ คันว่ารอบหน้าพอได้ฟังเพลงผมมีหลังปีใหม่เนี่ยผมอนุญาตให้สาบผมได้เลย
แล้วก็จะว่าสัมภาษณ์แล้วเอออยากไปกับไฟเดอร์เดี๋ยวสิเชียร์ให้สนั่นหรอไฟเดอร์กับเชียร์ตอนนั้นพวกคุยเออ
<laughs> ซอยนะครับซอยเชียร์เนี่ยเด้อครับ
เอาอีกทิ้งท้ายเวลาหน่อยฮะเดี๋ยวทำแล้วเราก่อนไปแต่งตัวขึ้นล่ำ
ครับ
ท็อปนรากรกับคำระเบียบคำว่าระเบียบวาทะศิลป์ปีนี้เนาะแน่นอนแหละเป็นพระเอกยืนพื้นพระเอกยืนหนึ่งแล้ว สิได้ก้าวขึ้นสู่ต่อจากนี้จะได้เห็นบทบาทพระเอกคือกบอลสิก้าวไปเป็นพ่อพญาแล้วไปเป็นนั่นนี่โน่นแล้ว
โอ้
ยังเป็นพระเอกเหมือนเดิมไหม
อันนี้ อันนี้ก็ยังให้เป็นดุลพินิจของแฟนๆทางบ้าน
เออ
แล้วก็ให้เป็นดุลพินิจของคุณพ่อ
เออ เออ
ให้ตัดสินตามความเหมาะสมเลยส่วนตัวผมเองผมก็ไม่ได้เรียกร้องที่ว่าต้องมีบทบาทอย่างอยู่แล้วครับ
เออ
แล้วแต่ทางผู้บริหารแล้วก็
เออ
ทางแฟนๆให้การแบบให้โอกาสมา
อืม
ถ้าเกิดได้รับโอกาสไหนก็ทำเต็มที่ทุกโอกาสอยู่แล้วครับ
ทุกบทบาททุกโอกาสกับพร้อมให้ด้วยแล้วเนาะ
แม่นครับผม
สุดท้ายฝากให้นะครับผมกับท็อปนรากรระเบียบวาทะศิลป์
ครับผมก็ยังไงฝาก แฟนๆทางบ้านนะครับบ่ว่าผมสิปล่อยผลงานอย่างไปก็ตามก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจ support แล้วก็ support ให้กำลังใจทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ด้วยครับ เพราะว่าการแสดงปีนี้ผมเชื่อว่าเป็นปีที่ทุกๆฝ่ายตั้งใจมากๆ ยังไงก็อะไรที่ไออย่างที่มันบ่ดีหรือว่าไออย่างที่มัน
ไม่ต้อง
คิดว่าแฟนๆสามารถให้คำแนะนำมาได้ก็ให้คำแนะนำมาได้เลยครับ เพราะว่าทางผู้บริหารเองก็น้อมรับ
อืม
และก็พร้อมที่สิแก้ไขไปเรื่อยๆอยู่แล้วครับ
เออเนาะเอานี่คือเด็กคุยกันแบบเบาๆครับนรากรพี่น้องครับผมมียังตีมียังส้มกับคอยว่ากันไปแล้วก็
แมนครับ
คอมเมนต์มาบอกกันเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสได้เจอเข้าไปเดี๋ยวมาถามให้นะครับผมโอเคขอบคุณหลายๆครับแล้วก็สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ